Episode ที่ 1 The Cypherpunk Dream Seeds of Revolution ความฝันของไซเฟอร์พังก์เมล็ดพันธุ์แห่งการปฏิวัติ ยินดีต้อนรับสู่ Longtimestory และ Playlist เจาะลึกหุ้นเปลี่ยนโลก ที่ผ่านมาเราได้เจาะลึกเรื่องราวของบริษัทที่สร้างนวัตกรรมปฏิวัติอุตสาหกรรม เราได้วิเคราะห์หุ้นที่สร้างความมั่งคั่ง และเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คน แต่ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่แตกต่างออกไป เรื่องราวของนวัตกรรมที่ไม่ได้ตั้งเป้าจะปฏิวัติแค่บริษัทหรืออุตสาหกรรมเท่านั้น แต่กลับท้าทายแนวคิดของเงิน อำนาจรัฐ และความไว้วางใจในระดับรากฐาน นี่ไม่ใช่เรื่องราวของหุ้น แต่นี่คือมหากาพย์การเดินทางของสินทรัพย์เปลี่ยนโลกชนิดใหม่ ที่ถือกำเนิดขึ้นจากอุดมการณ์ถูกสร้างขึ้นจากรหัส และถูกขับเคลื่อนด้วยเครือข่ายของผู้คนนับล้านทั่วโลก โดยที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ นี่คือประวัติศาสตร์ลับ คือจุดกำเนิด คือตำนานของ Bitcoin ขอต้อนรับสู่ Bitcoin The Cypherpunk's Odyssey Episode ที่ 1 The Cypherpunk's Dream เมล็ดพันธุ์แห่งการปฏิวัติ ภาคที่ 1 จุดเริ่มต้นในเงามืด The Dawn of the Digital Frontier เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เราต้องย้อนเวลากลับไปสู่ยุค 1990 ทศวรรษแห่งความเปลี่ยนแปลง ทศวรรษที่โลกของเราเริ่มเชื่อมต่อกันเป็นครั้งแรก ผ่านสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ต สำหรับคนส่วนใหญ่ในยุคนั้น อินเทอร์เน็ตคือของใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ มันคือเสียงโมเด็มที่แหลมสูง คือหน้าเว็บที่เต็มไปด้วยตัวหนังสือสีเขียว บนพื้นหลังสีดำ มันคือห้องแชทที่เปิดประตูให้เราได้พูดคุยกับคนแปลกหน้าจากอีกซีกโลก มันคือพรมแดนใหม่ คือดินแดนตะวันตกยุคดิจิตอลหรือ Digital Wild West ที่เต็มไปด้วยความหวังและคำมั่นสัญญาของอิสรภาพ แต่สำหรับคนกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่ง กลุ่มคนที่มีสายตายาวไกล และมองทะลุผ่านความตื่นเต้นผิวเผิน พวกเขากลับมองเห็นภาพอนาคตที่แตกต่างออกไป ภาพที่น่ากังวล พวกเขามองเห็นว่าทุกกิจกรรมที่เราทำบนโลกออนไลน์ ทุกเว็บไซต์ที่เราเข้าชม ทุกข้อความที่เราส่ง ทุกอย่างทิ้งร่องรอยดิจิตอลเอาไว้ และร่องรอยเหล่านี้สามารถถูกรวบรวม ถูกวิเคราะห์ และถูกใช้เพื่อสอดแนมโดยรัฐบาลและบริษัทขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย พวกเขาตระหนักว่าคำมั่นสัญญาเรื่องอิสรภาพของอินเทอร์เน็ตนั้น เปราะบาง และหากไม่มีเครื่องมือป้องกัน โลกดิจิทัลที่ควรจะเป็นพื้นที่แห่งเสรีภาพ ก็จะกลับกลายเป็นเครื่องมือควบคุม และสอดแนมที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา และท่ามกลางความกังวลนี้เอง ในกระดานสนทนาออนไลน์ และ mailing list ที่เป็นเหมือนตรอกซอกซอยลับของโลกอินเทอร์เน็ต กลุ่มนักคิด นักคณิตศาสตร์ โปรแกรมเมอร์ และนักเคลื่อนไหว ก็ได้มารวมตัวกัน เพื่อแสวงหาทางออก พวกเขาคือเหล่าไซเฟอร์พังก์ The Cypherpunks ชื่อของพวกเขาคือการผสมผสานระหว่าง Cipher ที่แปลว่ารหัสลับ และพังที่หมายถึงจิตวิญญาณแห่งการต่อต้าน แต่พวกเขาไม่ใช่พวกอนาธิปไตยที่ต้องการทำลายล้าง พวกเขาคือผู้สร้าง คือสถาปนิก ที่เชื่อมั่นในพลังของเครื่องมือชิ้นหนึ่งอย่างสุดหัวใจ เครื่องมือชิ้นนี้จะกลายเป็นอาวุธในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพในยุคดิจิตอล นั่นก็คือการเข้ารหัสลับ หรือ Cryptography ปรัชญาของพวกเขาถูกสรุปไว้อย่างชัดเจนในแถลงการณ์ Cypherpunk หรือ A Cypherpunk's Manifesto ที่เขียนโดยเอริก ฮิลส์ในปี 1993 เขาเขียนไว้ว่า ความเป็นส่วนตัวเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสังคมที่เปิดกว้างในยุคอิเล็กทรอนิกส์ ความเป็นส่วนตัวไม่ใช่ความลับ ความเป็นส่วนตัวคืออำนาจในการเลือกเปิดเผยตัวตนต่อโลกในเวลาที่เราต้องการ ดังนั้นเราจะไม่อ้อนวอนขอความเป็นส่วนตัวจากใคร เราเหล่าไซเฟอร์พังก์จะสร้างระบบที่ทำให้ความเป็นส่วนตัวเกิดขึ้นได้จริง เราจะเขียนโค้ด Cypherpunks Write Code นี่คือคติปฐมที่ทรงพลังที่สุด พวกเขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาจากการประท้วงบนท้องถนน แต่มาจากการสร้างเครื่องมือทางเทคโนโลยี ที่ทำให้การควบคุมจากส่วนกลางไม่เป็นผล พวกเขาคือผู้ที่เชื่อว่ากฎของคณิตศาสตร์นั้นแข็งแกร่งกว่ากฎหมายของมนุษย์
ภาคที่ 2 สงครามแห่งรหัส The Crypto Wars แต่การต่อสู้ของเหล่าไซเฟอร์พังก์ไม่ใช่แค่การต่อสู้เชิงอุดมการณ์แต่มันคือการต่อสู้กับอำนาจรัฐโดยตรง ในยุค 90 รัฐบาลสหรัฐอเมริกา มองว่าเทคโนโลยีการเข้ารหัสลับที่แข็งแกร่ง เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ พวกเขามองว่ามันคืออาวุธ และจัดให้มันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกับรถถัง ขีปนาวุธ และระเบิดนิวเคลียร์ การส่งออกซอฟต์แวร์เข้ารหัสที่แข็งแกร่ง ถือเป็นสิ่งผิดกฎหมาย นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามการเข้ารหัส หรือ Crypto Wars ครั้งที่ 1 มันคือการต่อสู้ระหว่างรัฐบาลที่ต้องการกุญแจหลังบ้าน หรือ Backdoor เพื่อเข้าถึงข้อมูลที่เข้ารหัสทั้งหมด กับเหล่าไซเฟอร์พังก์และนักเคลื่อนไหวที่ต่อสู้เพื่อสิทธิในความเป็นส่วนตัว ก่อนหน้านี้ การเข้ารหัสที่แข็งแกร่งเป็นสมบัติของรัฐบาลและกองทัพเท่านั้น จนกระทั่งการค้นพบครั้งประวัติศาสตร์ในปี 1976 โดยวิทฟิลด์ ดิฟฟี่ และมาร์ติน เฮลแมน ที่ได้สร้างแนวคิดการเข้ารหัสลับแบบกุญแจสาธารณะ หรือ Public Key Cryptography ขึ้นมา มันคือการปฏิวัติ ที่มอบพลังการเข้ารหัสระดับเดียวกับหน่วยสืบราชการลับ มาอยู่ในมือของประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก ลองนึกภาพตามนะครับ ระบบกุญแจสาธารณะทำงานเหมือนกับตู้ไปรษณีย์พร้อมแม่กุญแจที่เปิดค้างไว้ คุณสามารถสร้างแม่กุญแจหรือ Public Key ขึ้นมาหลาย ๆ อัน แล้วส่งไปให้ใครก็ได้ในโลก ใครก็ตามที่อยากส่งข้อความลับให้คุณ ก็แค่เอาข้อความใส่กล่อง แล้วใช้แม่กุญแจของคุณล็อก เมื่อกล่องถูกล็อกแล้ว แม้แต่คนที่ใช้แม่กุญแจล็อกเองก็ไม่สามารถเปิดมันได้อีก จะมีเพียงคนเดียวที่เปิดได้ คือคนที่มีลูกกุญแจหรือ private key ที่คู่กันเพียงดอกเดียว ซึ่งก็คือคุณนั่นเอง แนวคิดนี้ได้กลายเป็นรากฐานของความปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ตทั้งหมด แต่รัฐบาลกลับมองว่ามันคือฝันร้าย วีรบุรุษคนสำคัญของสงครามครั้งนี้คือฟิลซิมเมอร์แมน ผู้สร้าง PGP โปรแกรมเข้ารหัสอีเมลที่แข็งแกร่ง และเปิดให้ทุกคนใช้ได้ฟรีในปี 1991 เขาได้เผยแพร่โปรแกรมนี้ไปทั่วโลก เพื่อท้าทายกฎหมายของรัฐบาล และทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายของการสืบสวนโดย FBI นานหลายปี ชุมชนไซเฟอร์พังก์ได้รวมตัวกันสนับสนุนเขา พวกเขาถึงกับตีพิมพ์source code ทั้งหมดของ PGP ลงในหนังสือ เพราะหนังสือได้รับการคุ้มครองโดยบทบัญญัติว่าด้วยเสรีภาพในการพูด หรือ First Amendment แต่ซอฟต์แวร์ไม่ได้รับ การต่อสู้ครั้งนี้ได้ปลูกฝังความไม่ไว้วางใจในอำนาจรัฐ และตอกย้ำความเชื่อของเหล่าไซเฟอร์พังก์ว่า หนทางเดียวที่จะรักษาเสรีภาพไว้ได้ คือการสร้างเทคโนโลยีที่รัฐบาลไม่สามารถควบคุมได้ และหนึ่งในจอกศักดิ์สิทธิ์หรือ Holy Grail ที่พวกเขามองหา คือการสร้างระบบเงินสดดิจิทัล หรือ Digital Cash ที่เป็นอิสระและเป็นส่วนตัวอย่างแท้จริง
ภาคที่ 3 เหล่าผู้มาก่อนการ The Pioneers and Their Glorious Failures ความฝันเรื่องเงินสดดิจิตอลไม่ใช่เรื่องใหม่ มันคือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ดึงดูดอัจฉริยะมากมาย ให้เข้ามาพยายามไขปริศนา และนี่คือเรื่องราวของเหล่าผู้มาก่อนการ ผู้ปูทางให้กับการมาถึงของ Bitcoin ตำนานบทที่ 1 DigiCash อัจฉริยะผู้รวมศูนย์ เรื่องราวตั้งต้นกับดรเดวิดชอม นักเข้ารหัสลับระดับตำนาน ในปี 1989 ก่อนที่ World Wide Web จะเป็นที่รู้จักเสียอีก เขาได้ก่อตั้งบริษัท DigiCash ขึ้นในอัมสเตอร์ดัม เทคโนโลยีของ DigiCash นั้นล้ำยุคอย่างไม่น่าเชื่อ มันใช้เทคนิคที่เรียกว่า ลายเซ็นซ่อนเร้น Blind Signatures ลองนึกภาพตามนะครับ คุณนำข้อความดิจิตอลที่แทนเงินของคุณ ใส่เข้าไปในซองจดหมายพิเศษที่มีกระดาษคาร์บอนอยู่ข้างใน คุณส่งซองนี้ไปให้ธนาคาร ธนาคารไม่สามารถเปิดซองดูได้ แต่จะเซ็นชื่อลงบนหน้าซอง ซึ่งลายเซ็นนั้นจะทะลุกระดาษคาร์บอนไปประทับบนเงินของคุณข้างใน จากนั้นธนาคารส่งซองกลับมา คุณนำเงินที่ถูกเซ็นรับรองแล้วออกมา ตอนนี้คุณมีเงินดิจิทัลที่ถูกกฎหมาย แต่ธนาคารไม่รู้เลยว่าเงินก้อนไหนเป็นของคุณ ทำให้เมื่อคุณนำไปใช้จ่าย จะไม่มีใครสามารถติดตามเส้นทางของมันกลับมาหาคุณได้ มันคือความเป็นส่วนตัวที่สมบูรณ์แบบ DigiCash ได้รับการยอมรับ ธนาคารบางแห่งในสหรัฐและยุโรปเริ่มนำไปทดลองใช้ แม้แต่บิลเกตส์ก็เคยพยายามจะซื้อบริษัทนี้ด้วยเงิน 100 ล้านดอลลาร์ แต่ข้อตกลงก็ล่มไป แต่แล้ว DigiCash ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะมันมีจุดอ่อนที่สำคัญที่สุด มันยังคงเป็นระบบรวมศูนย์ Centralized ทุกอย่างต้องวิ่งผ่านเซิร์ฟเวอร์ของบริษัท DigiCash มันยังต้องพึ่งพิงระบบธนาคารแบบดั้งเดิม มันเหมือนกับการสร้างรถแข่งฟอร์มูล่าวัน แต่ยังต้องวิ่งบนถนนลูกรัง และเมื่อบริษัท DigiCash ประสบปัญหาทางการเงินและประกาศล้มละลายในปี 1998 ความฝันทั้งหมดก็จบลง บทเรียนราคาแพงได้ถูกจารึกไว้ ระบบที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็ยังเปราะบาง หากมันมีศูนย์กลางให้โจมตีเพียงจุดเดียว ตำนานบทที่ 2 Hash Cash พลังงานที่พิสูจน์ได้ ในขณะที่ DigiCash กำลังโรยรา ในปี 1997 ไซเฟอร์พังชาวอังกฤษชื่ออดัมแบ็กก็ได้เผยแพร่แนวคิดใหม่ ที่ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างเงิน แต่เพื่อแก้ปัญหาง่ายๆ อย่างสแปมอีเมล เขาเรียกมันว่า Hash Cash แนวคิดของมันคือ ก่อนที่คอมพิวเตอร์ของคุณจะส่งอีเมลได้ มันจะต้องใช้พลังประมวลผล CPU power เพื่อแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ไม่มีทางลัด ซึ่งเหมือนกับการบังคับให้คอมพิวเตอร์ต้องออกแรงหรือเสียเหงื่อดิจิตอล Digital Sweat ก่อนที่จะมีสิทธิ์ส่งเสียงออกไป สำหรับอีเมลปกติ 1 ฉบับ การทำงานนี้ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาที แต่สำหรับสแปมเมอร์ที่ต้องการส่งอีเมลเป็นล้านๆฉบับ ต้นทุนค่าไฟฟ้าและพลังประมวลผลจะสูงจนไม่คุ้มค่า แนวคิดของการใช้พลังประมวลผลที่จับต้องได้ เพื่อสร้างต้นทุนให้กับการกระทำในโลกดิจิทัล คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ มันคือแนวคิดที่โลกรู้จักกันในเวลาต่อมาว่า Proof of Work หลักฐานการทำงาน ซึ่งได้กลายเป็นเครื่องยนต์ที่สำคัญที่ขับเคลื่อนบล็อกเชนของ Bitcoin
ตำนานบทที่ 3 Bit Gold พิมพ์เขียวที่เกือบสมบูรณ์แบบ และแล้วก็มาถึงความพยายามที่เข้าใกล้ที่สุด ใกล้เคียงกับบิตคอยน์มากที่สุด จนหลายคนเชื่อว่าผู้สร้างมันขึ้นมา อาจเป็นคนเดียวกับซาโตชิ นั่นคือแนวคิด Bit Gold โดยนิกซาโบในปี 1998 นิกซาโบคือนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ นักกฎหมาย และหนึ่งในไซเฟอร์พังคนสำคัญ เขาเข้าใจจุดอ่อนของ DigiCash และความสำคัญของ Proof of Work และเขาได้นำแนวคิดทั้งหมดมาประกอบร่างกันเป็นพิมพ์เขียวที่น่าทึ่ง ซาโบเสนอว่าเราสามารถสร้างทองคำดิจิตอลขึ้นมาได้ โดยให้ผู้คนในเครือข่ายใช้พลังคอมพิวเตอร์ เพื่อแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน หรือ Proof of Work ผลลัพธ์ของโจทย์ หรือหลักฐานการทำงานที่ได้ จะถูกนำมาร้อยเรียงต่อกัน และกลายเป็นสายโซ่ของสินทรัพย์ดิจิตอลที่หายาก และไม่สามารถปลอมแปลงได้ เหมือนกับทองคำที่ต้องใช้แรงงานและพลังงาน ในการขุดขึ้นมาจากดิน Bit Gold มีองค์ประกอบสำคัญเกือบทั้งหมด มันกระจายศูนย์ มันใช้ Proof of Work และมันสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลที่ขาดแคลน แต่มันก็ยังขาดจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุด นั่นคือกลไกฉันทามติ หรือ Consensus Mechanism ที่ชัดเจน ที่จะทำให้ทุกคนในเครือข่ายเห็นพ้องต้องกันว่า สายโซ่เส้นไหนคือเส้นที่ถูกต้อง โดยที่ไม่ต้องมีผู้นำหรือคนกลางมาคอยตัดสิน Bit Gold คือพิมพ์เขียวที่สมบูรณ์แบบ แต่ยังคงอยู่แค่บนกระดาษ ไม่เคยถูกสร้างขึ้นจริง
บทสรุป ความเงียบก่อนพายุ และแล้ว โลกก็ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ความฝันเรื่องเงินสดดิจิตอลของเหล่าไซเฟอร์พังก์ยังคงเป็นเพียงความฝัน DigiCash ล่มสลายไปพร้อมกับบทเรียนเรื่องการรวมศูนย์ Hashcash ได้มอบเครื่องยนต์ที่ทรงพลังอย่าง Proof of Work และ BitGold ได้มอบพิมพ์เขียวที่ยอดเยี่ยม แต่ยังขาดชิ้นส่วนสุดท้าย จิ๊กซอว์ทุกชิ้น วางกระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะ รอคอยใครสักคน หรือใครสักกลุ่ม ที่จะมองเห็นภาพรวม ที่จะนำจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้มาประกอบเข้าด้วยกัน และไขปริศนาชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่ โลกต้องรอไปอีกเกือบทศวรรษ รอจนกระทั่งระบบการเงินแบบดั้งเดิม ได้สร้างวิกฤตการณ์ที่สั่นสะเทือนความเชื่อมั่นของผู้คนทั่วโลก วิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์ ในปี 2008 และท่ามกลางความโกลาหลและความสิ้นหวังนั่นเอง ประกายไฟแห่งการปฏิวัติก็ได้ถูกจุดขึ้น ในวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2008 อีเมลฉบับหนึ่ง ได้ถูกส่งเข้ามาใน mailing list การเข้ารหัสลับ โดยบุคคลนิรนามที่ใช้นามแฝงว่าซาโตชิ นากาโมโตะ พร้อมกับหัวข้อที่ว่า Bitcoin a Peer-to-Peer Electronic Cash System Bitcoin ระบบเงินสดอิเล็กทรอนิกส์แบบ Peer-to-Peer การเดินทางอันยาวนานของเราในตอนนี้ได้มาถึงช่วงท้ายแล้วครับ การจะสร้างสรรค์เรื่องเล่าที่ซับซ้อนเช่นนี้ได้ ต้องอาศัยความทุ่มเทและการสนับสนุนอย่างยิ่งจากผู้ชมทุกท่าน หากคุณชื่นชอบเรื่องราวเปลี่ยนชีวิต และอยากเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเราต่อไป สามารถสนับสนุน LONGTIMEstory ได้ง่ายๆ ผ่านการกดปุ่มจอย หรือสมัครเพื่อเป็นสมาชิกพิเศษ หรือมอบกำลังใจให้เราผ่านปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับ และแน่นอนว่าการกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe คือกำลังใจที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราเดินหน้าต่อไปได้ครับ ในตอนต่อไปเราจะมาไขปริศนาตัวตนของซาโตชิ นากาโมโตะ และเจาะลึกพิมพ์เขียวก้าวหน้าที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล Episode ที่ 2 ซาโตชิ นากาโมโตะ The Enigma ซาโตชิ นากาโมโตะ บุคคลลึกลับ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ